อ๋อเมื่อวานแม่มีออกงานแล้วก็หลายคนรอฟังสัมภาษณ์เขาว่าอย่างเงี้ยแม่ต้องเล่าแล้วเพราะข่าวอยู่ที่แม่
ค่ะ
<laughs> แม่ไม่ยอมให้อันนี้แม่ไปงานอะไรอ่ะเมื่อวาน
เมื่อคืนนี้เป็นงานเปิดตัว บูติคคอนเซปต์ใหม่ของโชภาค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ได้ไปออกกับน้องกราฟนะน่ารักมากน้องกราฟแฟนคลับเยอะมากค่ะ
ค่ะ
โอ้เยอะนะ
ใช่แล้วน้องก็น่ารัก
อันนี้แม่สัมภาษณ์เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อโอเค
หรือไม่ต้องฟังแล้วคนอื่นเขาก็ฟังแล้วแหละ
โอ้แต่สร้อยสวย
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขาอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็นาฬิกา
คนที่ ให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหมคะ
ค่ะแล้วก็ เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่กล้าจะรบกวนเขาขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททริปครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟด้วย
คือหลายๆอย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยแหละค่ะหรือที่แบบเห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเอาจริงๆค่ะตอนที่อยู่ที่งานไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใครอยู่ใกล้ๆเราบ้างหรือใครมองอยู่หรืออะไรมัน
อะไรยังไง
ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะในแต่ละวันที่จัดงานสวดอะนะคะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามี plan ที่จะไปเที่ยวแต่ว่าเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่กับเรา
ทราบค่ะทราบค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกมันซาบซึ้งตื้นตันปลื้มใจยังไงไหม
จริงๆ
น่ะจะฟังเมื่อกี้ซะหน่อยไม่ทันอ่ะสรุป
อ่ะสรุ ปให้ก็ได้ค่ะ
เล่าด้วยอ่ะ
ต่อ
คือ
ดูทุกคนตั้งใจฟัง
คือรู้ว่าทุกคนน่ะคาดหวังว่าอยากจะแอฟพูดอะไรชัดๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าในส่วนของแอฟก็อยากจะบอกว่าคือเมื่อคืนแอฟอยากใช้โอกาสนั้นในการขอบคุณแขกผู้ใหญ่หรือแขกเพื่อนนักแสดงที่หลายๆคน คือเพื่อนแขกผู้ใหญ่แอฟกล่าวชื่อไปแล้วแหละในการสัมภาษณ์นะคะทุกๆท่านที่แอฟไม่คาดคิดว่าจะมาหรือจริงๆไม่ต้องมาก็ได้
อืม อืม
แต่ก็มาเพื่อให้กำลังใจแอฟรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆค่ะอันนี้ถือโอกาสในการขอบคุณรวมถึงเพื่อนนักแสดงที่บางท่านโอ้โหพี่อ้ำพี่แอน
อืมเห็น
คืออันนี้เอ่ยชื่อเพราะว่าเป็นรุ่นพี่นะคะแต่ก็ยังมีเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือรุ่นน้องที่มามากมายอันนี้แอฟก็อยากจะใช้โอกาสเมื่อคืนนี้เนี่ยในการสัมภาษณ์ขอบคุณทุกๆท่านค่ะว่าแอฟและครอบครัวซาบซึ้งใจมากๆแต่คราวนี้มันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของนนท์นะคะที่นักข่าวสัมภาษณ์แล้วก็อยากให้แอฟ เคาะว่าแบบ
พูดมา
ว่าเป็นอะไรยังไงคือจะบอกว่า แอฟก็จะใช้โอกาสนี้ขอบคุณเช่นเดียวกันคือไม่ได้ขอบคุณเฉพาะนนท์คนเดียวแต่ว่าทั้งครอบครัวเลยที่น่ารักแล้วก็ใจดีกับแอฟมากๆเลย มาช่วยงานแอฟหลายๆวันที่เขามาก่อนแอฟอีกแล้วก็มาช่วยงานในทุกๆวัน ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวน้องสาวด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือณตอนนี้แอฟ อยากจะขอบคุณน่ะคือแต่ถ้าเกิดจะให้แอฟพูดอะไรด้านอื่นแอฟก็คิดว่าเมื่อคืนน่ะขอโทษจริงๆใช้คำพูดผิดไปว่าแอฟไม่มีเวลาที่จะมาสรุปสถานะอะไรตอนนี้จริงๆมันไม่ใช่คำว่าไม่มีเวลาแอฟขอพูดใหม่
ไม่ใช่เวลา
มันไม่มีกระจิตกระใจ
อือฮะ
และก็มันก็รู้สึกมันไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ไม่ใช่จังหวะนี้ในการที่จะมาสรุปแต่ถามว่า
อืมอืมอืม
รู้ไหมรู้แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจและก็ appreciate กับทุกๆอย่าง
อืม
ที่นนท์และครอบครัวทำให้ค่ะแล้วก็ คืออันนี้รวบรวมจากคอมเมนต์นะ <laughs> คือถ้าบอกว่าไม่รู้ตัวว่าแบบทำอะไรอยู่เลยเหรอเหมือนไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้จริงๆแอฟไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่แอฟหมายถึงว่าณตอนนั้นแอฟก็รู้แหละว่าหันไปก็เจอ
อืม
หันไปก็เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า แอฟไม่ได้ว่ารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่า คนนี้อยู่ตรงนั้นคนนั้นอยู่ตรงนี้กล้องถ่ายอยู่อย่างนั้นอย่างนี้คือการที่เราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกๆวันแล้วตลอดเวลา
อืม
มันไม่ได้รู้สึกแล้วว่าใครถ่ายแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆเพราะตอนนี้ทุกคนมีกล้องหมดเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอันไหนช็อตไหนอยู่ในสายตาใครบ้างทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของทุกๆคนบางทียังรู้สึกเกรงใจแขกมากกว่าเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
บางที
พอเราโดนถามบ่อยๆมันเครียดหรือกดดันไหมอะเพราะกระแสมันมาแรงตลอดเลย
คือพยายามจะเข้าใจในทุกๆคอมเมนต์ทุกๆฝ่ายค่ะแต่แค่อยากจะบอกว่าที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงแอฟค่ะมัน
อืมอืม
อันนี้พูดได้ชัดเจนว่าเรื่องของความเป็นห่วงเพราะวันงานศพคือแอฟเครียดลงกระเพาะแบบ
เออ
เคยเป็นมาแอฟก็อักกระอ่วนจะอาเจียนแล้ววันนั้นแอฟท้องเสียก่อนพิธีอ่ะคือ
ใจเข้าใจ อืมอืมอืม
เขาก็กลัวแอฟไม่ไหวกลัวเป็นลมกลัวอะไรเงี้ยเพราะเราขอโทษนะคะเราเพิ่งท้องเสียมาแล้วก็ต
อืมอื้ม
องมาอ่านคำ ประวัติคุณพ่อหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องจิตใจอ่ะ
อืมเข้าใจเนาะเคลียร์นะเคลียร์แล้วนะพวกเรานะพวกเรานะโซเชียลก็ต้องเป็นกำลังใจให้
อืม
ขอบคุณค่ะ
แม่ด้วยตอนนี้อย่างที่แม่บอกคือมันยังไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยตอนเรื่องนี้ตอนนี้นะคะ
อืม